ค่ะมื้อนี้มาตามแม่ดาวเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่าสามีที่เสียชีวิตไปแล้วมาขออยู่นำบ้านเลขที่145มันไปเข้าลาว41เนาะค่ะถือว่าแม่นคักแม่นแน่เนาะค่ะบัดนี้ก็ฝันว่าน้ำพัดบ้านไป พัดบ้านหลังเพิ่นอยู่นานี่ค่ะ บ้านเลขที่หลังที่น้ำพัดนี่ก็เป็น22เนาะค่ะ เข้ารัฐบาลไทยลาง22บ้านเลขที่สามีที่มาขออยู่นำน่ะ145เข้าลาวเนาะเข้าทั้งไทยทั้งลาวสุดยอดอีหลีแม่ดาวคนฝันแม่นค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาแล้ว ไปตามความฝันแม่ดาวได้เลยค่ะ
มันบ่ออกบ่บ่
สวัสดีครับแม่ดาวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้น้องใหม่มาเทศแม่คือห้ามเลยของเพลนี่
เอามาแตะพุ่นล่ะของเจ้าของมาแตะขอกตะกะแตนพุ่น
โซ่หน่อไม้
อื
ล่ะ
มยังมีเนาะ
บ่อยากทายจังเม็ดเด้
โอ้เป็นยังไง
เออบ่เป็นหยังดอก
หันข้างก็ได้
ไผสิเป็นหยังหันข้างใส่ก็ได้
หันข้างก็ได้ขอแต่ว่า
ขอแต่ว่าได้ยินเสียง
ขอแต่ได้ยินเสียงเลยเลขน้ำเท่านั้นล่ะอืม
คนมักเบิ่งอยู่เดะแม่ดาวก็ได้
เออ หมอแม่นดังดอก พอดีอั่นหมอรวยได้ยินข่าวว่าแม่เป็นคนฝันแม่นถึงเลขมาตะดุน
ค่ะ
ตะดีแล้ว
ค่ะ
อันซื้อก็บ่นั่นดอก
เออ สิบบาทเท่าบาท
บ่เกินยี่สิบบาท อือ
อืม
แต่ละทำนั่นล่ะ
ได้ยินว่าอั่นเทบาลมันถือรับมันก็บ่ได้ให้หลายเพราะว่าเทบาลมันก็บ่ซื้อหลายเนาะ
ค่ะ
เพิ่นได้มาเพิ่นก็บ่เกินร้อยสองร้อย
ค่ะ
เออโอ้ยหมอรวยเขาบ่ได้ยินข่าวตะโดนแน่นอนซั่นดอกจะได้มาหาเงินซื้อเมียใช้นะมันถือก็ได้ใช้เพราะว่า FC เฮามีแต่ผู้ใจดีทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนาะ
ค่ะ ถ้ามันถูกได้อีหลีน่ะ
มีแต่ผู้ใจดีอย่างงามเพิ่นว่าให้แม่นๆนี่ไว้ว่ามี FC ต่างประเทศเพิ่นว่าอยู่ให้ผู้ใดฟันแม่นๆบอกหนูโลดหนูซื้อให้ดอกว่าซั่นดอกแม่อยากได้จักบาทว่าซั่น ว่า
เขาเจ้าบ่แพงเนาะว่าแต่ถูกอีหลี
เออ เขาเจ้าว่าเลยมีตีเพิ่นบอกว่าข่อยอยู่
แต่ว่าเลขบ่กลับ เอากูคือซื้อหน่อยแท้คือว่าอยู่
ก็คือซื้อน้อยแท้ค่ะ20 บาทน่ะมันบ่ได้กลับเนาะ
จักยังวะ
อีแม่ฝันว่าได้แม่
บ่ซื้อหลายมาซื้อแต่ตัวตัวละยี่สิบบาทเอง
แม่ฝันว่าได้งวดหันก็ว่าเขาสองสองครับแต่
ประมาณน้ำพัดเทียนน้ำพัดเทียนห่างนี่เฮียนหลังหน่อยๆนี่ล่ะ
หลังนี่หลังทงนี่
หลังนี่ล่ะหลังเดียวนี่
หลังนี่ล่ะ
อืมพัดนี่ร้อยน้ำน้ำไม่แต่แม่
อืมอันเช้าหาไฟสิมาแย่งหยังก็บ่เห็น
น้ำพัดเรือน
บ้านเลขที่ได้แม่
บ่คิดว่าหึมันคิดน้ำมันหมู่น้ำท่วมโพดบ่ซั่นเด้จังมาฝัน
ความคิดได้แม่เด้อ
นี่สิมาเก็บมาฝันว่าติ
อืมได้ซื้อเช้าเดียว
อืม ก็เลยยืยี่สิบบาท
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ตองสองนั่นล่ะ
แม
เออ
่
น้ำน้ำไหลพัดไปสองสองออกล่างอย่างดีเลยเนาะ
บา
ออกล่างเด้
ดเนาะ
เพราะว่าน้ำพัดมันเป็นล่างอยู่แล้วเนาะ
ปัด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 
หม้องภูมิหม้องนี้แม่นเนาะ
อืม
บ่เคยซื้อเลขหลายเนาะ
เออว่าเป็นหยังแม่แม่บอกสุฟังก็ได้
อืมบ่เคยซื้อเลข
บอกสู่ฟังแหน่
แม่จะหันข้างใส่ก็ได้หันหลังใส่ก็ได้เออ
ก็จะได้ยินเสียงพ่อ
พอจะได้เห็นยินเสียงเอาละ
บ่อั่น บ่เคยซื้อเลขหลายจักเทื่อ
เออ
ก็จะได้ยินเสียง
เสียดายห้ามบ่ออกก็เสียดายเนาะเจ้าของบ่มีหม้องไปหม้องมา
อืม เดี๋ยวซี่เฮาก็มีแต่ผู้ใจดีนะแต่ว่าโอ้ยผู้ฟันแม่นบอกหนูเด้อว่าซั่นว่า
จักสิแม่นบ่แม่น เอามื้อคืนนี่ก็ฝันว่าได้ไปอิหยังขี่รถมอเตอร์ไซค์เจ้าว่าไปอิหยังดอกบัดกลับมา
อืม
หังหังบ่จักฮอดรถเด้
อืม
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่มันคันมอเตอร์ไซค์เป็นคันคือของผู้ชายนี่ล่ะมีถังน้ำมันนี่ล่ะบัดนี้จับเด็กน้อยซ้อนทางหน้าสองคนบ่เบิดแต่เขียวซ้อนก้นอีกยังอุ้มผู้หนึ่งอีกมีแต่เด็กน้อยไม่ยิ่งดอก
ครับ อืม
อืม
ขี่รถ
จำทะเบียนรถได้ไหมแม่
จำทะเบียน
อ่าขี่รถกลับขึ้นมา
จำทะเบียนได้บ่
บ่ยังว่าบ่จักรถแต่ว่าเป็นรถผู้ชาย
อืมผู้ชายเนาะ
ซื่อๆบ่จักรถฉันว่าอั่นเจ้าของเคยมีรถ VR อยู่หั้งคือจั่งบ่แม่นรถคันของเจ้าของซั้น
บ่แม่นบ่แม่นเนาะ
อืมคือแม่นคันนี้ก็บ่คันนี้ก็บ่แม่นเป็นรถผู้ชาย
มันอาจสิเป็นอันใน
มันสิเป็นจั่งใดซั้นเดะ
อาจสิเป็นน้ำเด็กน้อยก็ได้ เด็กน้อยกับยายก็ได้
อืม จักสิ
ขี่จากคนได้ทั้งเบิด
มีเด็กน้อยสามคน
เด็กน้อยสาม
อืม ยายกับตาเขียวตาเขียวซ้อนก้นยายเป็นผู้ขับ
ตอนเห็นแต่
รถขับขึ้นสูงปานใดก็ได้แหมรถบ่อั่น
อืม
ของบ่ค่าแหมเอาฝันได้เลขบ่น้อซั้นเดะก็บ่จักว่าสิซื้อดอก
แม่เคยถือเหล้าบ่
อืม
เขาเจ้าเคยมาเหล็กเหล้าเนาะแม่บ่
บ่บ่เคยปล่อยบ่เคยนั่นจักเที่ยแต่เจ้าของก็บ่ค่อยซื้อเจ้าของก็บ่ซื้อพู้นล่ะ
อืม มีแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเอิ่นมาเอาน้ำมาถามฝันเขาจะไปซื้อน้ำเนาะ
อืม มีแต่สอนสอนสู่ผู้อื่นฟัง เขาเจ้าก็
อืม แสดงว่ารถมอไซค์คันหนึ่งมีพอกับ
แต่ว่าคันคันอยู่อั่นขี่อยู่นี่ก็อิหยังล่ะ632แต่ว่ามันเป็นรถแม่ยิงเดะมันเป็นรถ อั่น
หกสามสองเนาะ
เวฟเนาะ
อืม
คันเก่าเคยขี่น่ะมันเป็นอั่น330เคยอั่นคัน
นะ
VR ของผู้ชาย
โอ้เออ
เป็นคันผู้ชายแต่ว่ามันในความฝันมันบ่จักว่ารถคันใดดอก แต่ว่าเข้าใจว่าเป็น เป็นรถผู้ชายซื่อๆมันเป็นถังน้ำมันน่ะจับเด็กน้อยคาบถังน้ำมันอยู่นั่นน่ะ
โอ้มันเป็นรถมอไซค์มีถังน้ำมันอยู่
เด็กน้อยสามคนเด็กน้อยผู้ชายมียังไง
เด็กน้อยแม่ยิง
มีสามคน
เออ เอา
ซ้ำ
เอาซ้อนทางหน้าเจ้าของสองคนตาเขียวตาเขียวอุ้มเอาผู้หนึ่งมันอยากมานำก็เลยว่าอุ้มเอาแนวซั้นดอกก็เลยอุ้มเอาแล้วเป็นขี่มานำกันห้าคน
นั่นล่ะ อืม
หั้งบ่ได้เลขดอกจักสิว่าจั่งใดล่ะ
เออเอออีแม่อันเด็กน้อยมียิงเบิดนี่ซ้ำอายุวันสักปี
แม่ยิงเด็กน้อยเด็กน้อยอันนั้นแล้วเด้เด็กน้อยเรียนหันแล้วเด้
สี่เนาะ
ส่ำอีหล่าพลอยพู้นเด้ส่ำอีหล่าพลอยยายเรียนแล้วเด้
เออซะถ้ามีน้องพลอย
สี่บ่
ถ้ามีน้องพลอยผู้นั้น
เออส่ำปานนั้นแล้วเด้
นี่เป็นสี่เลยเนาะปานนั้นเนาะ
จักสิซื้อตัวใดบ่จัก
อืม
น้องพลอยมันเป็นใหญ่แล้วเนาะใหญ่เติบ
แต่ว่ายาย
มันก็เป็นไทยเนาะนี่เนาะ
เลขรถนี่ก็ส่ำนั้นล่ะ
ไทยเนาะ
อืมส่ำอีพริกไทย
เพิ่นซื้อลาวก็ได้แต่ FC เนาะ
อ่า
เพราะว่าเพิ่นฝันต้องงวดได้นะ
จักสิออกตัวใดเนาะ
อืม
คันเออคันเห็นเลขทะเบียนรถไปซั้นก็ไคแหน่มันบ่เห็นเนาะ
แม่นี่แม่ตอนนี้มาตามไหมแม่
อ่า
แต่ตอนนี้มาตามไหมดอก อืมวันนี้ก็ลงไปก่อนต้องงวดเนาะเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นมักนำหา
อันมื้อนั้นแหมมื้อนั้นฝันว่าอั่นไปลงไฮโลเดะ
เออ
ลงจั่งใดก็ถูกหอบเอาว่าซั่นหั้งบ่ได้เลข
อืม
อืม
อาเลขสิอยู่นำกูบ่น้อว่าซั่นวันศุกร์แหม
โอ้หลังเลขออกแล้วไหม
คันบ่เคยซื้อ
หลังหลังเลขแง่ออกแล้วเนาะ
อัน มื้อวันศุกร์ก่อนนี่แหม
เห็นปะก่อน
บัดนี้เลยไปซื้อเลขอัน
สองสองกันปะ
เลขอัน16 61ไว้อายุเจ้าของแหมซื้อนำยายนาง
อืม
เลขลาวจ้ะเราฝัน
บัดยามคืนมามันออกเลขลาวแหม
นั่น
อ่าเนี่ยเนาะ
อ่าอันเลขลาวอ๋อคือ
อืม
อืม มันออกเลขลาว
บ่ลาวเอา
รถเนี่ยมันเป็นหาคนกับหาคนอยู่แล้ว
16
เราฝันได้เลขลาวจ้ะ
เออรถรถมอเตอร์ไซค์มันมันเท่าไหร่ก็ตีแปดวะ
แต่ว่าเลขใหญ่ว่าหั้นก็ซื้อไว้อยู่16มันผันบ่ออก มันออกเลขลาวแล้วมันก็เลยบ่ออก
โอ้ฝัน
มอเตอร์ไซค์เป็นสองวะ
เราฝันได้ลาวอยู่จ้ะ
มอเตอร์ไซค์เป็นสองวะหรือเป็นสี่หรือเป็นห้าตัว
มอเตอร์ไซค์มัน
จักบ่เคยตี
จำทะเบียนบ่ได้เนาะก็ต้อง
อืมบ่จักรถพู้นแหล้วบ่จักรถแต่ว่ารู้จักว่าเจ้าของขี่ดีคักอยู่อืม
ว่าไอ้จำว่าได้มันต้อง ไอ้จำว่าได้มันต้องเป็นเจ้าตัวคนขับคนสอนนะนิดหน่อยสยิ่งสี่สามคนเนาะ
บ่จัก
เด็กน้อยยิง
ยิ่งสะใส่เป็นหา
อ่า
หาในรถก็หาก็ได้คนก็หาคนเล็กน้อยนี่เล็กน้อยสามห้ามสี่ได้ไหมหน่อยก็ก็ถ้ามีสอง
ถ้าฝันเห็นตาเขียวอั่นมาขออยู่นำหั่นมันยังออกพ.ศ. เกิดเลาเนาะยามแลงเลายามมันแลงออกเลขลาวแม่นบ่ยายตุ้ย05
อืม ศูนย์หาเออ
เราเกิดพศ 05
แต่ว่าฝันเห็นเพิ่นยามใดมันบ่ค่อยออกอายุเดะ
อ้าว อันนี้ อันนี้ อันนี้ฟันไปเคลียร์กับใครก่อนยาย
ขี่กับตาเขียวคือเก่า
ไปเคลียร์อีกแล้ว
ขี่กับตาเขียวคือเก่าอื้อ
อืม
ไอ้เราอายุเท่าไหร่บัดเนี่ย
อายุอัน46สิเห็นบ่
อายุเลา46 ปีแล้วแต่ว่ามันบ่ค่อยออกอายุแหมคัน
ตอนเราตาย
เจ้
ฝันเห็นเลา
แล้วหวานบอกแต่พศ
มันออกแต่พ.ศ. เกิดเลา
05 สิมาอีกบ่
05
ศูนย์หาเนาะอีกเจ้ออกไปแล้วเนาะ
มันออกแล้ว
มันออกอืมตากแล้วอ่ามันออกอีกมันก็ออกอีกได้คือเก่าอืม
มันต้องเป็นเด็กหน่อยสามวะสี่สามหรือว่าเหรอ
41 มันก็ออกแล้วเนาะ
สี่สามหาไป
แม่นอยู่
หาสี่สามไป
05มันก็ออกได้อีกคือเก่าล่ะบ่ได้สนใจ
รถหาถ้ารถหา
แม่น
เด็กหน่อยสี่สามคน
มีสามคน
หาสี่สามรถรถวีอาร์เท่ากับแม่วีอาร์
สาม อัน30กับ330
สามสามศูนย์เนาะ
อืมมันเป็นเกะเลขสี่ตัวพู้นล่ะ9330
เก้าสามสามศูนย์เด้อนะครับวีอาร์นี่เพิ่นว่ามั่นใจว่าเป็นรถคันเก่าเด้อนะครับแต่ว่าลงให้ซื้อเพราะว่ามันเคยมีรถผู้ชายอยู่
เออใคร อันเคยมีรถ VR คันหนึ่งอยู่รถเก่าเจ้าของ
อืม
รถตาเขียวตะกี้ติ
อืม
จำได้อยู่
อืมอันนี้เขาตีให้ซื้อได้เนี่ย
แต่ว่าขี่มื้อคืนมันเป็นรถผู้ชายนั่นล่ะเอาเด็กจับเด็กน้อยคาบถังน้ำมันอยู่นะ
อืมเดี๋ยวหน่อยอยู่ข้างหน้าสองแม่เป็นผู้ขับเนาะ
เออ
พ่อยี่เขียวเป็นผู้อุ้มละอีกผู้หนึ่ง
อุ้มเอออุ้มอีกผู้หนึ่งกับผู้ใหญ่คือทอกันนั่นเด้เด็กน้อยสามคนทอๆกันนั่นล่ะ
ครับ อืมลองตีใส่กันเด้อพี่น้อง FC เนาะมันเหลือกับเบิดปัญญาแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเป็นการตีนะ
มีหกเป็น
อืม
จักสิซื้อดวงไผดวงมันนั่นล่ะ
หารถก็หาบางทีบางคนก็ตีรถ
แต่ว่าคันขี่แล้วนี่ก็
บางคนก็ตีมอไซค์
คันขี่แล้วนี่ก็632นั่นล่ะ
อืม
คันคันมันเจ้าของคิดว่าสิไปฝากหมู่ซื้อลองเบิ่งอยู่จักตัวละ10บาทเดี๋ยวคิดว่าสิซื้อ32กับ30นี่ล่ะความคิดเจ้าของ
อืมจะได้แม่เออนั่นแม่ละว่าเนี่ย
อืม
เอาแต่เลขรถของสามสองสามศูนย์
เออ คิดว่าว่าซั่นเถาะ
อืม
คิดว่าเอา
อันนี้เขาตีเองได้เนี่ย
เออ 32
หาสี่สามเขาตีเองรถมอไซค์มันเป็นสองล้ออาจจะเป็นสองสี่สามก็ได้แต่ว่า
ผู้ตีก็ตีเอาโลด
อืม เอาสำเนียงตัวแม่ตุ้ยเฮา
เราเราสิซื้อ32กับ30
พอเขียวอีกแล้วพอเขียว
อายุ
เพิ่นอายุสี่สิบหกปี
46
พอเขียวเนาะเอาบ่บ่เคยออกเนาะห้าศูนย์
เพิ่นว่ามันบ่ออกอายุเดะ
มันก็ โดนๆจะออกเพิ่นมันก็บ่ค่อยออกแหม
เด้
มันออกแต่พ.ศ.
มันออกแต่พศเกิดคันฝันเห็นบ่ได้สิออกมักออกพศเกิดแล้วปรับโลดออกดีซ้ำ
พศ
ศูนย์หาแล้วเกิดศูนย์
ศูนย์หาเนาะเอาเก็บรถเนาะพ่อเขียวเนาะให้พี่น้องถามเนาะอยากซื้อก็ซื้อเด้อพี่น้องเนาะพ่อเขียวอายุอายุสี่สิบหกปีเนาะ
อืม
พศ
สี่สิบหกปีบ่ได้อันนั้นดอก
สองห้าห้าศูนย์
เพราะว่ามันขับดีค่ะจ้ะ
อืม
สิบ่ออกพศเกิด มันสิบ่ออกอายุยายดาวอีกที
อืม มันออกซ้ำเก้าไว้ได้แม่นออกมันเข้าดูดูได้เลยเล่านะ
อืมยายดาวเกิด
อันอันมัน
อืม
ได้หกสิบเอ็ดปีแล้วเด้
มันสิบ่ออกอายุยายดาวบ่
อืมเกิดศูนย์เจ็ดเพราะเป็นผู้ขับเนาะ
อืมมันไม่ดาวมันนี่เท่าไหร่ก็สิบหก
หกหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อืมก็วนอยู่แต่เด็กกับเขาเนาะ
มีแต่เลขตัวเก่าแล้วมันก็ออกแต่ตัวเก่านั่นแหล้วเลขเรา
อืม เห็นได้หรอครับ
กลับไปกลับมาอยู่น่ะ
แม่ผู้ฟันหนึ่งกับแม่ดาว แม่ดาวอายุหกสิบเอ็ดปี
อายุหกสิบเอ็ดปี เกิดศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเนาะพศศูนย์เจ็ดเลยนะครับเนาะเอาเรียกครับพี่น้อง
เอาหลายครั้งเนาะ
ว่าสิว่าหลายดอกยะมันต้องมาจากทะเบียนรถ
หลาย แม่ดาว
มันบ่จักแล้วบ่ได้บ่ได้เบิ่งแม่หัง
อืมมันเลยมาจากเสียวตัวใด
หังไปขี่เอาโลด
อืมเลยมาจากเสียวตัวใดเนาะไม่ตื่นเนาะ
อืม
แม่นว่าเออทะเบียนรถจำได้นี่โป๊ะเลย
ก็รู้จักว่าขี่ดี เออ กูขี่รถผู้นั้นผู้นี้ก็พอได้ว่านะ
แม่นอยู่ยาย
อันนี้บ่จัก
ว่า
รถเอารถ
ว่าจากรถเลยจะเสียวตัวใด
อืมก็ว่ามันขี่ดีค่ะจ้ะ
บ่จักอันว่าขี่รถอันใดว่าติ
เอาก็ฟังไว้ก่อนหามันก่อนน้องเพิ่น
ค่ะ
เดี๋ยวเขาต้องมาตามหรือไทยเยียหนึงเนาะ
ค่ะ
อันนี้เขาเพิ่นฟันต้องก่อนมาตามไปเบิ่งสู่ดอกยินข่าว
เออฝันเมื่อคืนนี่หามันออกมาแลงได้ยินยายเขียวว่าคันเจ้าฝัน
อืม
จังมื้อนี้ให้เจ้าซื้อเลขลาวโลดเด้อยายเพิ่นว่า
เออแสดงเพิ่นเคยได้มันเจ้าดู
ทันทีเพิ่นว่าจั่งซี้
แสดงว่าเพิ่นเคยได้
เออเพิ่นเคยได้นำ
เคยได้เล่าน้ำเนาะ เอาฟังดีเด้อพี่น้องเนาะแม่ดาวคนฝันแม่นเนาะอืมเพิ่นมีคนเอาเลขน้ำเพิ่นไปซื้อถือประจำนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเพิ่นก็เอาเงินไปใส่อยู่เลขไทยเนาะสองสอง
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเพิ่นได้หน่อยเนาะเพิ่นได้ก็คือว่าถ้าบ้านเฮาบ่ซื้อหลายนะครับ
อืม
เพิ่นก็แบ่งกันหน่อยๆธรรมดา
ดีแล้วล่ะเพิ่นมีน้ำใจให้
ครับบ้านเฮาเป็นเวลาเพิ่นบ่ซื้อหลายนะครับเพิ่น
ค่ะเพิ่นบ่ซื้อหลาย
คนหาบาท10บาทผู้เฒ่าเนาะซื้อว่ามันนั่นเนาะเพิ่นก็ซื้อส่ำนี้ล่ะก็ได้กันแบ่งกันส่ำนี้ก็บ่เป็นหยังเฮาก็รู้แล้วเฮาก็สิมาตามให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เออ FC เฮามีแต่ผู้ใจดีเนาะนะครับเอาละครับจักเราเด้อนะครับคนฟันแม่นวันนี้เอามาเลยตีซอยเด้อนะครับเป็นหา4 3เอ่อคนหาคนเด็กน้อยสามคนเด็กน้อยมียิ่งเลยตีหา4 3รถ VR มันเคยมีอยู่ทะเบียน9330เนอะนะครับตัดให้ตัวแม่ให้แม่เราซื้อเราสิซื้อ32กับ30ระหว่าง
ค่ะ
ระหว่าง4เนาะ
ค่ะ
อายุพ่อเขียวที่อุ้มเด็กน้อยนี่อายุละ46ปี เกิดพศ2550นะครับ แม่ดาวนี่61ปีนะครับ เกิดพศ07นะครับกับประมาณนี้นะครับ ในความฝันนี่ขี่รถไปน้ำกันเป็นรถผู้ใช้ เอ่อแม่แล้วเป็นผู้ขับเด็กน้อยซ้อนอยู่ข้างหน้าสองคนพอเขียวหนึ่งอุ้มเด็กน้อยอยู่เนาะ
ค่ะ
ผู้หนึ่งเป็นมีเวิร์ดอายุทอๆกันอะไรเลียกันเนาะงั้นว่าไม่ตุ้ย
ค่ะ
กับประมาณนั้นนะครับขอบคุณแม่ดาวหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันเอาสนะครับอืมช่วงของมันเดี๋ยวสิหาเงินทุใส่ดอกแม่เอ้ยเนาะครับ
ค่ะ
เอาบาดฝัน
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่นๆสิ